สวัสดีครับ วันนี้จะมาพรีวิวเกม 7 ให้ดูนะครับ เริ่มแรกก็เข้าแอปก่อน แล้วก็เข้าตรงไอคอนจอยนะครับ จะมีทั้งหมด 3 เกมนะครับ Fun Shop Match Fun แล้วก็ Jumper เกมแรกที่จะพรีวิวให้ดูก็คือ Match Fun เกมนี้ลักษณะจะคล้ายๆกับเกม Candy นะครับ ที่ต้องทำการเรียงรูปภาพนะครับ ในเกมจะมีร้านค้าให้ซื้อไอเทมต่างๆ อย่างเช่นระเบิดนะครับ ซึ่งจะต้องใช้เพชรในการแลกซื้อไอเทมต่างๆ ซึ่งเพชรนี้เราก็จะได้จากการเล่นเกมให้ผ่านแต่ละด่านนะครับ เข้าเกมมามันก็จะบอกเป้าหมายก่อนก็คือให้เราเก็บตัวสีเขียวนะครับให้ครบ 120 โดยที่จะมีจำนวนรอบกำหนดอยู่นะครับว่าเราสามารถเคลื่อนที่ได้กี่รอบ หลักการก็คือจะต้องทำการเรียงรูปภาพหรือว่าเรียงตัวไอคอนต่างๆให้ครบ 3 อันนะครับ เป็นแนวเส้นตรงนะครับถ้าสามารถเรียงได้เยอะกว่า 3 อันนะครับ เป็น 4 อัน 5 อันเราก็จะได้เป็นไอเทมพิเศษ ขึ้นมาใช้บนหน้ากระดานนะครับ อย่างในคลิปนี้ก็จะได้เป็นลูกศรนะครับ แล้วก็ตัวถ้วยสเลอร์ปี้นะครับ ไว้ใช้ทำลายทีละเยอะๆ ตรงนี้ถ้าเรา ใช้รอบหมดแล้วนะครับ มันก็จะให้ใช้เพชรในการแลก รอบเพิ่มก็จะได้ เพิ่มขึ้นมา 5 รอบนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไม่สามารถ เสร็จภายใน 5 รอบนี้นะครับ มันก็ จะทำการ แลกเพชร ในราคาที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็น 20 40 80 เพิ่มขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้เราใช้ไป 10 เพชรนะครับในการแลก การใช้ไอเทมจะไม่เสียรอบนะครับ เมื่อกี้ใช้ระเบิดไปไม่เสียรอบ อันนี้จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นมาต้องใช้ 20 เพชรนะครับ ในการเพิ่มอีก 5 รอบ คะแนนข้างล่างที่ 1,000 กว่านี้ก็คือจะเพิ่มจากการเก็บ บนหน้ากระดานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอจบ เกมจบด่านเสร็จปั๊บ มันก็จะทำการนับคะแนน ไอเทมพิเศษที่หลงเหลืออยู่บนหน้ากระดานนะครับ แล้วก็ รอบที่ใช้เหลือนะครับ แต่ละไอเทมบนกระดานก็จะมีคะแนนแตกต่างกันไปนะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ เพชรเพิ่มขึ้นมานะครับ เกมนี้ได้ผลตอบแทนเป็นเพชร 30 เพชรนะครับ เกมที่ 2 นะครับ ตรงนี้ Fun Shop นะครับ ก็จะให้เราขายของนะครับ เหมือนเป็นพนักงานเซเว่นนะครับ จะมีการซื้อไอเทมอัปเกรด ของใช้ต่างๆ หรือว่าเครื่องมือต่างๆนะครับ ในร้านค้า ตรงนี้จะเป็นการใช้ coin นะครับ ใช้เหรียญในการอัปเกรดไอเทมต่างๆ แล้วก็ซื้อเครื่องมือพิเศษ เพื่อทำให้เรา เสิร์ฟลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับ ได้เยอะขึ้น กดใช้ไอเทมก่อนนะครับ หลักการง่ายๆก็คือทำการเตรียมของต่างๆนะครับ ให้พร้อมที่พร้อมเสิร์ฟกับลูกค้านะครับ แล้วก็ต้องทำการกดเสิร์ฟ ให้ถูกด้วยนะครับ แล้วก็คิดเงินให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าเราขี้เกียจ คิดเงินนะครับ ก็ ใช้ไอเทม คิดเงินอัตโนมัติก็ได้นะครับ มันก็จะ คิดเงินให้เรา เหลือแค่1 choice นะครับ เราก็แค่กด โอเคอย่างเดียวประมาณนี้นะครับ ถ้าเสิร์ฟผิดลูกค้าก็ จะหายไปจะโดน ตัดคะแนน เสิร์ฟลูกค้าให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดมานะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดหรือว่าผิดพลาดน้อยก็จะสามารถผ่านด่านนี้ได้ ผลตอบแทนก็จะได้เพชร กลับคืนมาประมาณ 50 เพชรนะครับ ต่อไปมาดูเกมที่ 3 นะครับ ชื่อว่าเกม Jumper นะครับ เกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เพราะว่า เล่นค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้ก็จะสุ่ม ผู้แข่งขันนะครับในระบบ เพื่อมาเล่นแข่งกับเรานะครับ สุ่มมา 3 คนรวมกับเราเป็น 4 คนนะครับ เกมนี้นะครับมันจะให้เรา เก็บเพชรนะครับ ที่อยู่ข้างบนหัว สัตว์ประหลาดนะครับ ก็วิ่งซ้ายขวาแล้วก็กระโดดข้ามเพื่อเก็บเพชรที่อยู่บนหัวนั่นเองนะครับ ถ้าเราโดนตัวสัตว์ประหลาดเราก็จะตายแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดเวลาที่กำหนดนะครับ ใครได้เพชรเยอะสุด คนนั้นก็ชนะไปนะครับ เกมนี้ก็ ยากนิดนึงนะครับ ถ้า ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ปุ่มด้านซ้ายก็คือจะกำหนด ทางซ้ายขวานะครับ ปุ่มด้านขวานี่ก็คือเอาไว้กระโดดนะครับ ก็กระโดดข้ามแค่นั้นเองนะครับ เวลาที่กำหนดก็จะอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับ ใกล้จะหมดเวลานะครับ ต้องรีบนะครับ ตรงนี้ก็จะสรุปมานะครับว่าใครได้อันดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ได้มา 20 เพชรนะครับ กระดานกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กระดานหรือว่า ป้ายบอร์ดนะครับ ที่จะให้เราทำกิจกรรมทำภารกิจต่างๆ เพื่อที่จะรับหัวใจหรือว่ารับ คอยรับเพชรเพิ่มนะครับ ก็ทำตามภารกิจต่างๆ ตามกระดานนี้นะครับ จะมีทั้งรายวันรายสัปดาห์ ส่วนตาราง จัดลำดับนะครับ ก็จะมีการเก็บคะแนน อันดับ1ถึง100นะครับ แต่ละเกมก็จะได้ ของรางวัลแตกต่างกันไปนะครับ ดูด้านขวานะครับ รางวัลอาจจะเป็น all point หรือว่าเป็นเพชร เป็นคอยประมาณนี้นะครับ แต่ละเกมแต่ละสัปดาห์ก็จะมีการจัด ร้านค้าตรงนี้ เอาไว้ใช้เก็บคูปองนะครับ คูปองที่ผมชอบแลกมากที่สุดก็คือกาแฟลด 15 บาทนะครับ กาแฟ 22 ออนซ์นะครับ กาแฟสดเซเว่น ก็สามารถเก็บได้ทุกวันนะครับ คูปองก็ มีอายุ นานนะครับ ใช้ได้ 1 เดือน ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถมาแลก คูปองแล้วก็แลก เครื่องแต่งกายหรือว่า แลกแต้มแลกเพชรอะไรตรงนี้ในหน้าร้านค้าได้เลยนะครับ ครับและนี้ก็ มาพรีวิวให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ